สวัสดีค่ะ FC ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ
ขอเลขบัญชีนะคะคุณนี่นะคะ
โอ้ยกล้องไปตั้งไว้ตรง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะไม่ชัดเนาะ นี่นะคะธกสนะคะ 020016477626นะคะ
เดี๋ยวมาเด้อ
ชื่อบัญชีนะคะวัดดานพระอินทร์นะคะ
ไปไหน
ธนาคารธกสนะคะ ทำ20 30ก็ได้นะคะ
Sorry sorry
นะจ๊ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะคะ แฟมิลี่เป็นอะไรนะลูกวันนี้ พี่โมโหน้องครับไม่โมโหจ้า
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไป ทำไมย้ายกัน
อพรัมมจริยา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนา มาลาคันทวิเรปนะ ธารณะ มันดนะวิภูสนทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ที่ขยับรถ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ทำไมเขาไม่ไหว้กัน
ไม่เขาบวช
เดินสุดอย่างมั่นใจโป๊ะเดียวเลย
โดนอะไรลูก
หินคม
ทางช่อง พระพารวยบุญ 1689 ก็มีผู้ร่วม อนุโมทนาบุญมาเนาะ ไปแน่นอน
เยอรมันอนุโมทนาสาธุ คุณนิทานะคะ โฆษณายาวจัง
คุณโยมสาวิตรี เอา อีหลีแล้วนี่สาวิตรีชัยโรจน์ก็ขอร่วมบุญ199 ล้านบาทสาธุ นะ คุณโยมภาสินีจิตช่วย นะแม่ชีเนาะแม่ชีภาสินีจิตช่วยขอร่วมบุญชำระหนี้สงฆ์และก็ร่วมสร้างทุกอย่างในวัดดานพระอินทร์อีก200 ล้านบาทสาธุ ผ่านช่องพระ พารวย1689นะคุณโยม โตโต้เนาะ คุณโยม สุภาวินีล่าเพชรขอร่วมบุญอีก100 ล้านบาทสาธุ แล้วก็คุณโยม ชานิพาขอร่วมอนุโมทนาบุญอีก100 ล้านบาทสาธุ คุณสุภาสินีคุณโตโต้ นางสาวอัชราพรโคกศรีขอร่วมบุญสร้าง พระอุโบสถแก้วพุทธวดีและร่างสังขารของแม่ย่าบัวทองอีก299 ล้านบาทสาธุ คุณสุขพัชชา ภูลเกตนะขอร่วมบุญอีก299 ล้านบาทสาธุคุณอุศนีมิ้น1689ขอร่วมสร้างพระอุโบสถ แก้ว พุทธวดีและก็ร่างสังขารขององค์แม่ย่าบัวทองอีก999 ล้านบาทสาธุอุศนีสิงโตเนาะ นะ สาธุ สำหรับผู้ผ่านช่อง นะพระพารวยบุญ1689ทุกท่านเนาะและที่ยังไม่ได้เอ่ยนามก็ดีเนาะนะ ฝากช่องด้วยเนอะ พระพารวยบุญ1689นะครับเป็นช่องของพระอาจารย์พลเนาะ อันนี้จากหนองบัวลำภู คณะญาติธรรมจากหนองบัวลำภูเนาะ นะ บ้านเทพคีรี อำเภอนาวังตัวนี้ นะ อำเภอนาวังอีก 800 ล้านบาท สาธุ คุณแม่เผาภูผันผินพร้อมครอบครัวขอร่วมบุญในครั้งนี้อีก 500 ล้านบาท สาธุ ครอบครัวของคุณพ่อเดชไพบูลย์ชนะมาร คุณแม่จันหอมชนะมาร นายสุภคพงษ์ชนะมาร นางสาวสวงสุดาชนะมาร และเด็กชายศักดิ์ชัยชนะมารจากคลองชัยกาฬสินธุ์อีก 500 ล้านบาท สาธุ คุณโยมธัญพรอังคณา นะ ขอร่วมชำระหนี้สงฆ์อีก 100 ล้านบาท สาธุ
ครบชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวก็จะลงขึ้นมา ชั่วโมงครึ่งด้วย คุณหิมะนะ ตามเขาเข้าวัดไป คุณหิมะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ตุ๊กตา
ตอนนี้
สาวสุพรรณชาแนลด้วยนะคะกดติดตาม
เวลา 20 นาฬิกา
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
50 นาทีแล้วเนาะ นะ ต่อจากนี้ไปเราก็จะได้ร่วมกันสวดมนต์ในค่ำคืนนี้นะ เราสวดเจริญพุทธมนต์นะ คืนนี้จะเป็นคืนที่ 2 นะ คืนนี้จะเป็นคืนที่ 2 เนาะ ใส่ละ สายสิญจน์
นี่นะคะ กรวดน้ำไปให้แล้วนะคะ